นี่หลานนี่ยาย
จริงเหรอฮะ
นี่พี่น้องทั้งหมดเลยยังไม่มีคุณป้านั่งอยู่ตรงนู้นมาไม่ไหว
โอ้อบอุ่นเวอร์ ขอบคุณมากครับที่มาดู ขอบคุณครับ ยกแมวให้ ได้เลยนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอะไร อะไรพี่หลังทำแซวอย่างนี้เถอะ
กลิ่นคล้ายๆเงิน
ไม่ใช่
ไว้รับของหมอตั้งหน่อย
พยายามถ่ายเอาแมวบังอกนะ
บังทำไมอ่ะ
มันเช็คชี่ไปหน่อย
เช็คชี่ดูอกหน่อยเลย
อะไรเกียร์
เช็คชี่
โอเค มันเช็คชี่ไปหน่อย สังเกตไหมไปต้องเอาของมาตรงนี้
ยัง
ปิดหน้าอกปิดหน้าอกครับ
ดูขนหน้าอกมีเปล่า
ไบร์ทแล้วตอนที่ไต้ฝุ่นปล่อยมุกไบร์ทไม่ขำเหรอ
ขำดี อกอะไรนะ อกเป้ง
ไม่แล้วมามุกใหม่แบบโอ้ยไต้ฝุ่นมามุกนี้
นึกว่าลืมบท
มาดิพี่เปิ้ลมาดิ
ถ่ายวิดีโอนะขอร้อง
แล้วคือในหัวมันก็มีแต่อกเป้งอกเป้งมันก็ขำไง
เราไปขับมา
พี่ไม้ ไอ้นี่มันบายสีสวย เหมือนเลย ไม้ ไม้ขอถ่ายคู่หน่อย
ขอบคุณครับ
หมอตั้งมาเองแล้วนี่
6 เดือนมาใหม่นะถ่ายก่อน
6 เดือนเลยเหรอ
พี่ลัง
แฟนคลับใหม่
เดี๋ยว6 เดือน
ไหนอะไรยังไง
นี่แฟนคลับใหม่
เปิ้ลไม่เห็นเลย
เดี๋ยวหายไปอีก6 เดือนนะ
เดี๋ยวแมวบังก่อน มันมืดอ่ะ
มืดไม่เป็นไรหรอก
ที่บังป่ะ
มืดจริงนะ
ไม่เป็นไรในใจเราสว่าง ได้ยัง
ได้แล้วไว้ balance ให้ละ
โอเค
ขอบคุณครัช
ถึงไหมล่ะ
มาเลยจ้า
หายไปนาน
เปิ้ลออกสื่อด้วยนะ
อุ้ยเอาอีกแล้ว
น้อง
เห็นแต่หัว
น้องอะไรจำชื่อไม่ได้แล้วมั้ง
เห็นแต่หัว
ปั้นน้องปั้น
แหม 5S นี่ ไบร์ทมาสอน 5S
เอาแล้วรูปที่เราถ่ายยังไม่ได้เหรอพี่ดา
น้องปั้นขนาดไหนแล้วอ่ะตัว
อุ้ยอะไรขนาดไหน
โอ้
ไม่ใช่
แค่รูปตัวเท่าไหร่
ว่า
ไว้ หมอตั้มฝากถ่ายเดียวอันนี้ควันหลงวาเลนไทน์
นี่อะไรของใคร
ควันหลงวาเลนไทน์เห็นมันเยอะก็เลยไม่
แสงไปไหนแล้วเมื่อกี้มีแสง
ขอบคุณครัช
ขอบคุณครัช
สวัสดีครับพี่ครับ หน้าตา